ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่กด
เฮ้ยบอกให้กด
ก็บอกไม่กด ก็ไม่กดแล้วไม่กดไม่กด
ไม่กดใช่ไหมได้โดนแน่นี่
โอ๊ยไอ้โอ๊
นี่ไม่กดใช่ไหมไม่กดใช่ไหมนี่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 
ยโอ๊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 ย
นี่ครับถ้าไม่กดไลค์จะเป็นอย่างนี้นะฝากกดไลค์ก็ได้ครับ มาแล้วมาแล้วว่าไงว่าไงอะไร
พี่คือตอนเนี้ยผมอยากปรึกษาชีวิตกับพี่มากเลยอ่ะ
ปรึกษาชีวิตเหรอยังไงครับ
คือตอนเนี้ยพี่ผมไม่มีตังค์เลยสักบาทนึงอ่ะ
เอ้ยพี่ก็ไม่มีตังค์
อ้าวแล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ
ทำไมแล้วปรึกษาอะไรปรึกษาคือไม่มีตังค์
ใช่พอจะมีเงินให้ยืมไหมพี่
โอ้ยไม่มีเงินเหมือนกันแล้วก็หางานใหม่สิ
งั้นงั้นงั้น
หางานอะ
เอ้ยใครมา
เอาว่ามา
สวัสดีมาแล้วจ้า
เฮ้ยว่าเครียดว่าเครียด
อ้าวสวัสดีพี่
อ๋อเป็นแล้วะพี่
ว่า คือช่วงนี้แบบเงิน
พวกเราไม่มีเงิน
อ่าได้
ทางบ้านพวกเรามันก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่รายได้ไม่ค่อยมีเลยมีความคิดดีๆไหมเอ้ย
เอางี้ขึ้นบ้าน มีผม
เอ้ย
โชยุกระโดดลงมาทำไมเนี่ยเอา
อ๋อ
ออกไปแล้วเอาไปแล้ว
ว่าตกลงยังไงวะ
เนี่ยอะ เราเดี๋ยวผมไปหาในเน็ตให้เอาแบบไปไปมามานี่ไม่ได้ตามมาตามมาตามมา
อ่ะไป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  โอเคไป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 
วาก็มีงานมีการกับเขาวาก็มีตังไงแต่พวกเรามันไม่มี
ใช่พี่ว่าเรามันจน
เออเดี๋ยวผมหาให้ทำพี่รอวันนึง
เฮ้ยจริงดิพี่
ได้ได้มามามารอวันนึงรอวันนึง
งานอะไรวะ เร็วๆโอ้โหคือมันเครียดมากเลยจะไม่มีเงินอะไรอีกแล้วว่าช่วงเนี้ย
เฮ้ย ใช่
มีแบบของานทำงานรายได้ดีๆยังไงไหน
เอ้ยเจอแล้ว ง่ายเลยใช่ไหมเอาง่ายๆเนี่ยเจอเลยพี่ไปตั้งบูธเลยพี่
อ่ะ ตั้งบูธตรงไหนอะหน้าบ้านอะ
ตั้งบูธอะไรอ่ะ
หน้าบ้านเออหน้าบ้านเราก็ได้พี่
ตรงเนี้ยนะตรงที่โล่งๆนี่ไงหน้าบ้าน
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะ
แล้วก็ขายจูบละร้อยพี่
ฮะ
ฮะ
จูบละร้อย
ขายจูบ
ใครใครต่อใครไม่รู้มาจูบเรานี่นะพี่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นเลยนั่นเลยใช่เลย
ก็คือแบบว่าเห็นคนนี้ปุ๊บอยากจูบก็100ครับ100มันก็ได้ตังค์แล้วเออ
เออเออนั่นเออนั่นแหละ
ความคิดดีว่ะโชว์
นั่นแหละ
แล้วเราจะไม่เป็นโควิดเหรอวะพี่
เฮ้ย แต่ว่าพี่แต่บ้านเราไม่มีผู้หญิงเลยว่ะ
เออก็ลองผู้ชายไปก่อนเผื่อมีผู้ชาย
เออเราผู้ชายก็ได้พี่
โอ้โห
เออโอ้พี่
โอ้โห
ไม่ถ้าไม่
แค่คิดก็สยิวแล้ว
work ก็นี่ไงก็เดี๋ยวให้โชว์แต่งตัวเป็นผู้หญิงไป
เออได้
ผมนี่นะ
เออโชว์นี่แหละ
โทรไปเถอะ อย่าลืมทาปากแดงด้วยนะ
โอ้โห
เออ อันนั้นโชว์เตรียมของไปตั้งบูธเลยหน้าบ้าน
โอเคพี่โอเคโอเคโอเค
ไปไปไป
โอเค
เออ
งั้นเดี๋ยวผมนั่งอยู่ในบ้านแล้วกันนะ
สวัสดี
หน้าบ้านใช่ไหมเอาตรงไหนดีวะโชว์เตรียมใส่ยังเอ้าใส่แล้วเหรอ
ตรงไหนดีอะเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่เดี๋ยวเสร็จแล้ว
เอาตรงที่แบบคิดว่าคนจะเดินผ่านเยอะก็น่าจะตรงนี้แหละ
เออน่าจะใช่
ตรงนี้ไงตรงนี้ไงนี่เลยตรงนี้เลยโชว์โอเคเราจะทำบูธแล้วก็มีของตกแต่งไหมเราเตรียมของตกแต่งอะไรมาเยอะๆเลยแล้วเขียนว่า
มา โอเคโอเค
จูบ100 บาทมันจะคุ้มหรอวะเฮ้ย
เอ้ยพี่มันจะมีอาจจะมีคนโรคจิตมาก็ได้
เออก็ยอมดีกว่าก็อย่างน้อยก็ได้ตังค์
โอเคโอเคพี่เราสักครู่
เพื่อตังค์ทำได้ทุกอย่างว่ะว่ามาดูดิไหนนี่
มา
ไหนตั้งบูธเลย
เหรอ ทำอย่างนี้เลยเหรอโห
เออตรงนี้ดิพี่ตรงนี้ดิตรงนี้ดิใกล้จะได้ใกล้ๆหน่อยนี่ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ช่างมันเถอะ
นี่ตรงนี้เออตรงนั้นก็ได้แล้วแต่
แล้วมันต่างกันไงปะอุ้ยโชว์โอ้โห
อ่ะตั้งไหนตั้งบูธดิ
โอ้โหโอ้
โอ้โห
หนักไหม
หนักอยู่พี่หนักอยู่
รีบเตรียม
อึ๊บเอ้ยไม่ตรง
เฮ้ย
เราต้องเขียนป้ายไปน่ะเขียนว่าอะไรอ่ะ
ปึ๊บ แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมเขียนให้เดี๋ยวผมเขียนให้
เขียนว่าอะไรอ่ะ
จูบฟรีเอ้ยจูบ 100 บาท
เฮ้ยไม่ใช่จูบฟรีสิจูบ100 บาทแล้ว
เออมา
จูบร้อยบาท
แป๊บนึงนะแล้วคือเราไม่มีพ็อปอะไรตกแต่งข้างเหรออุ้ยจูบ100
ปึ๊บ
บาท
โอ้โหเอ้ยเราต้องมีเก้าอี้อะต้องมีไหมก็
โอ้โห มีเก้าอี้หน่อยมีเก้าอี้มานั่งตรงนี้ไหมแต่งไว้เยอะ
อ่าฮะ อ่ะ
อุ้ยเก้าอี้นี่มันเข้าเหรอสวยไหมเนี่ย
เอ้ยก็เข้า
อืม
อัน
นะ
เอาเอา
นี้คือเพื่อธุรกิจของเราการลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่างครับเสี่ยงว่าเราจะติดโควิดหรือไม่คนมาจูบเราตลอดเวลานั่นแหละครับผม
ใช่ อ๋อ <laughs>
ไหน
ใช้เก้าอี้นี้ไหม
อันไม่มีสองคนดิเดี๋ยวมีคนนั่งข้างๆนั่งข้างๆแบบเผื่อ
เออเก้าอี้นี้ไหม
โอ้โห
มี คือโชว์เดี๋ยวทำสองคน ผัดกันเดี๋ยวเราผัดกันจูบแล้วเหนื่อย
ผัดกันด้วย
สมมติถ้าเหนื่อยแล้วก็ <laughs> มานั่ง
มันเหนื่อยไงวะพี่
โอเค
อ่ะพี่นี่ที่นั่งลูกค้านี่ที่นั่งลูกค้า
โอเค
โอ้โหนี่เอาที่นั่งนี่เอา
ไม่เขาจะจูบกันมันก็ต้องมันอย่างนี้แหละมาโอเคนะ
นี่นี่อย่างนี้นี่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 
มา โอเค
โอเคพี่เดี๋ยวผมนั่งแถวๆนี้แหละ
ระวา โอเคที่เหลือก็แค่นั่งรอคนสินะไม่มีคนมาไหมโชว์แล้วเราจะมีลูกค้าไหมเนี่ยฮะขอดูป้ายหน้าบ้านอีกรอบเอ้ยหน้าจูบ100
ใช่ นั่นดิ
บาทโอ้เอาก็เอาว่าเพื่อตังค์
ใครมันจะมาใครมันจะเป็นบ้ามาจูบคนไม่แปลกคนไม่รู้จักวะ
เฮ้ย สวัสดีครับ สนใจไหมครับ
เฮ้ย
จูบฟรีอะไรของคุณอะไรเนี่ยจูบฟรีเออผมไปเลย
ไม่ใช่จูบฟรีจูบ100 บาทคุณอ่านสิ
จูบอ๋อจูบ100 บาทโอ้ไม่ผมไม่เอาอ่ะคุณ
สนไหมครับ
สนใจไหม
ไม่เอาอะครับ
เอา
อ้าวไอ้ไลน์วะพี่
ไม่มีใครสนเลย
นั่นดิ
จูบ100 บาทโอ้ยมันคงมีคนมาจูบเราอะ
เออมันคงมีคนบ้าที่ไหนเฮ้ยพี่มีคนมาเฮ้ยสนใจไหมครับ
จะบ้าเหรอ เฮ้ย คุณครับ
เนาะอะอะไรครับ
นี่ครับสนไหมครับ
คืออะไรครับ
อ่านครับอ่านครับบนหัวนี่ครับอ่านครับ
จูบ 100 บาทโอ้ไม่เอาครับเลอะเทอะเ
เอาคุณไม่
เอา
สี่ยงโควิดด้วยครับเสี่ยงโควิด
สนใจ
โอ้โห
เฮ้ยมา โอ้ยคนเยอะจังวะคุณอย่าเพิ่งไป
คุณครับอ่า
เว้ยอะไรครับผมมีอะไร
สนไหมครับ
ส่วนจูบ100 บาท50ได้ไหมครับ
ได้เอ้ยได้ครับผม50ก็เอาครับ
เฮ้ย เฮ้ยจะเอาเหรอ
ไม่เอาครับรอเล่นไปละ
โอ้โหย
อ้าวอะไรเนี่ย
อะไรวะเฮ้ยมันจะไม่ work จริงๆหรอ
มันคงไม่มีใครบ้ามันจูบคนไม่รู้จักหรอกมั้งพี่
จูบมันเป็นผู้ชายเหมือนกันไม่ใคร
พี่ดอน
ฮะ
ทำธุรกิจอย่างนี้ต้องใจเย็นๆพี่
มัน
มันเป็นธุรกิจง่ายๆพี่
วามีวิธีลัดไหมแบบทำให้รวดเร็วฮะ
เอาก็ให้โชว์ไปแต่งหญิงดิพี่
โชว์ไปแต่งเป็นผู้หญิงเหอะไปแต่ง
ฮะ
เออแต่งหญิงทาปากแดง
ตัวเลย ไป
อืม
ขอชุดแบบว่าบวิว
อ่ะ วาบอยู่ด้วย
แต่งตัวก่อน
โอ้อะไรเนี่ย
น่ารักน่ารัก
ส่วนผมไม่แต่งครับผม
แถวนี้จะมีไหมพี่
ไม่จะหาจากไหนเราจะจ้างเขาหรอแบบอะไร
ก็แบบสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย
เฮ้ยมาหรอ
วัน
พี่นอนมาแล้วพี่
เอ้า
โอ้
เฮ้ยโหแต่งเร็ว
มาเลย โอเคไปนั่งเลยโชว์ไปนั่งเลยโชว์เดี๋ยวพี่เป็นคนพูดให้นั้นโชว์นั้นโชว์เป็นคนแบบยังไงแบบบริการเขาโอเคนะไป
ไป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  ไปไปนั่งเลย
โอเค
โอเค
พี่ผมรู้สึกขนลุกอ่ะ
นั่งเลยนั่งเลย
ได้เงิน
พี่ขนลุก
รอบนี้ต้อง work แล้วแหละเนี่ยเหมือนผู้หญิงเป๊ะเลยโชว์พูดดิ
ฮัลโหล โอ้โห
พูดแบบเพราะๆฮัลโหลค่าดิ
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
เอ้ยเหมือนโคตรเหมือนผู้หญิงโอ้โห
โอ้โห
โคตรเบื่อเลย
เขาจับไม่ได้หรอกไหนคนมายังเนี่ยโคตรเหมือนน่ะโชว์พูดอีกรอบดิ
ขนลุกขนลุกว่ะพี่
ไม่โชว์พูดอีกรอบดิ
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ยโคตรเหมือน
โอ้โห ไอพี่บอกขนลุกว่ะ
เฮ้ยมีคนมาแล้วคุณครับคนมานี่เร็ว
ครับครับ
ไหนๆก็ไม่โอ้โหคุณเดินผ่านไปหลายรอบแล้วนะคุณอันนี้
ครับ
จูบฟรีจูบ100 บาทครับผมเนี่ยคนนี้เลยครับนี่นะ
เอ๊ะ
คุยกันได้ครับพูดคุยกันได้
แต่ ทำไมหน้าเขาคุ้นๆจังเลยครับเหมือนคนที่แล้วเลยอะ
คุณยังไงครับ
เหมือนคนที่แล้วเลยอะคนที่นั่งข้างๆคุณนะครับ
พูดคุยกันครับเอาลองคุยกันสนใจไหมครับเป็นผู้หญิงแท้ๆครับ
อ่าก็ได้ครับสัก100 พอดีพอดี
เอ้ยไหน
เฮ้ย
โดนแฟนทิ้งมาครับเพิ่งโดนแฟนทิ้งมา
คุณนี่เลย100 อ่ะโยนไปพูดคุยกันก่อนก็ได้ครับไม่ยังไม่จำเป็นต้องจูบนะครับคุยอยากคุยยังไงค
ครับเนี่ยครับ
โห
รับ
ผมไม่มีอะไรจะคุยเลยเหรอคุณ
เฮ้ยโชว์เสียงผู้หญิงเสียงหลุด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้เขาชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อโชกี้ค่ะ
อ๋อ ผมชื่อกล้องนะครับ
อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
อุ๊ย
อันนี้นะครับจับนะครับก็อยากจูบตอนไหนก็จูบจนกว่าจะพอใจนะครับผม
ก็ครั้งเดียวพอครับผมเดี๋ยวผมจะได้กลับบ้านครับ
<laughs> โอเคครับ
เอามาครับมา โอเคครับพอใจแล้วครับผมกลับบ้านก่อนนะครับ
คุณลุกแทนมา
พี่นนท์โอ้ขนลุกว่ะพี่โคตรขนลุกเลย
ไอ้หวางานอะไรวะ
พี่นนท์
เอาได้เงินไปเท่าไหร่ได้เงินไปเท่าไหร่
100ได้
100
เออนั่นแหละ
คนดูไม่ยังฮะ
พี่นนท์
เอ้ยพี่ลูกค้ามาลูกค้า
พี่นนท์ไปพี่นนท์ไปบ้างไปพี่
ไม่
มาพี่ลูกค้ามา
นนท์ไปบ้างไป
เอา
ลูกค้ามาพี่ลูกค้า
เฮ้ยลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้า
เฮ้ยไป คุณครับคุณ
เฮ้ยครับผม
นี่ครับ
คุณอีกแล้วเหรอเนี่ย
ครับไม่ครับแต่อันนี้เปลี่ยนคนนะครับจูบ 100 บาทไม่เอาได้ไงคุณดูผู้หญิงแท้
เฮ้ยไม่เอา ผู้หญิงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมคิดแป๊บนึงจะผู้หญิงจริงเหรอวะ
รถ เอาคุณลองคุยกับเขาดู
เฮ้ย อ่า
น้องโชกี้
คุณครับ คุณครับ
คะ
เห็นไหม
ผู้หญิงจริงด้วยแล้ว
มาคุณนั่งตรงนี้ครับคุณนั่งตรงนี้เป็นลูกค้านั่งตรงนี้ครับ
ครับผม
สนใจไหมครับ100 บาท
จูบ100 บาทออฟมี100 บาทพอดีด้วย เอาครับ
โอเคครับไปเอาเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนครับอย่าเพิ่งจูบ
เฮ้ย
เฮ้ยจะจูบอย่างเดียวเลยเฮ้ยจ่ายตังค์ก่อน
เออโอเคครับแบงค์นี้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับผม100 บาทเอามาครับเอามาโอเคครับมีทอนเนาะโอเคครับอยากจูบก็จูบได้ครับผมอย่าเพิ่งครับผมขอแอบมองเอาเลยครับเอาเลยครับ
อืมอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ยทีเดียวทีเดียวพอทีเดียวพอ
เอาอีกได้ไหม
โอ้ยอย่าค่ะอย่าค่ะ
เอ้ยเอาอีกก็ได้ครับเอาอีก
เอ้ยจู
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ได้ครับเอาอีกก็ได้ครับแต่100 นะครับ
เฮ้ย พี่นนท์ไม่เอาไม่เอาพี่นนท์พี่
โอ้โอ้โห
ไม่ได้
นนท์ไม่เอา
ผมไม่มีตังค์แล้วดิ
ถ้าคุณหามาอีก50ก็ได้ครับ50ได้ให้อีกรอบหนึ่ง
ไม่มีเหมือนกัน50
เดี๋ยวคุณกลับมาอีกรอบก็ได้ครับเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
เอ้ยแป๊บนึงมานี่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 มาเอา 50 ตรงนี้มา
ยี่ 20 ได้ไหม
นั่นนะครับผม
อันนี้มานี่เดี๋ยวผมออกให้มา50 50ใช่ไหมเอ้ยมานึงผมรวยผมรวยเอาไปเลยนี่นี่เอาไปเลยเอาไปเลย
ได้ อุ้ย
500 500ก็5รอบนะครับ
อุ้ยขอบคุณมากครับจุ๊บจุ๊บ
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไป
โอ้ย
จุ๊บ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 
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องมาจุ๊บผม
เอ้า
500 5 รอบ
อ่า 500
5รอบนะครับจูบละ5จูบละ100 ไปครับเฮ้ย
อุ้ย จุ๊บจุ๊บ
โหพี่
ไม่อยากมองป่ะโอเคครับคุณ
ไปไหน
พี่นนท์ผมทำ
เฮ้ย โอเค
พี่นนท์
ฮะ
ผมทำอะไรลงไปวะ
อย่างน้อย วางให้เงินชูรายได้มันก็หมุนอยู่ในบ้านเราดี
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เพื่อนว่าโอเคครับพอใจนะครับเดี๋ยวมีรอบอาจจะเป็นตอนเย็นๆนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับไปโชว์
เหรอพี่ว่าไง
นั่ง
โอเค
เสียงโคตรผู้ชายเลย
เป็นไง
โอ้โห
ได้มากี่บาทแล้วโชว์ไปกี่บาท
150
ฮะ
เอ้ย250
เอ้าไม่ใช่500ได้ไงเมื่อกี้
เอ้ยเมื่อกี้พี่ให้แบงค์500 ไปอะ
เอ้ยอ๋ออ๋อเออเนาะเออใช่เออ 600อ่ะ
มีเท่าไหร่ 600ป่ะ 600อ่ะพี่มีอีก100 700โอ้
โอ้
โคตรรวย
ไปพี่พอแล้ว
ยังเอาอีก
เอ้ยอย่ารอกันดีรอมารอ
พี่นนท์พี่ไม่แต่งว่านี่ทำไมต้องเป็นผมคนเดียวอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เป็นคนนี่ครับเดี๋ยวพี่เอ้ยมีน้องคนนั้นมาเอ้ยมีน้องคนนั้นเฮ้ยน้องครับน้อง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 ครับน้อง
เฮ้ย โอ้โห
ว่าไงคะ
น้องครับไปนี่นะครับคือเอ้ยเราต้องจ้างเขาหน่อยเฮ้ย
ว่าไงคะ
จ้างจ้างอะไร
โชว์ให้เขา 500ไป500มาทำงานกับเราไอ้ครับน้องน้องครับคือพี่ให้500หนึ่งครับ500
เออเออโอเค
ให้เรื่องอะไรคะ
มาทำงานให้หน่อยครับแบบไม่ถึงวันครับมาไม่ถึงวัน
งานอะไรอะ
นั่งตรงนี้นะครับนั่งตรงนี้เลยนั่งนี่นั่งเลย นั่นแหละงานอะไรงงเลยสิโชว์แนะนำเขาด้วยนะว่ามันคืองานอะไรโอเคนะ
เออโอเคโอเค
นั่นแหละโอเคครับอยู่ๆก็
โอเค
โอเคนั่นแหละไปโชว์ไปโชว์ เฮ้ยหรือ
อะไรพี่
ราคาเรามี2คนควรเพิ่มราคาไหม
เออใช่มาแป๊บนึงผม
300
300ใช่ไหม
เออหนึ่งจูบ300เลือกคนได้ว่าเอาใครโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ว้างานดีเหรอวะ
นี่พี่ผมเขียนละ
ลอง
หนึ่งจูบ300เออเลือกคนได้ด้วยนะไปโชว์ไปนั่งเลยโอเคเดี๋ยวทำงานกับน้องคนนี้นะครับนี่ทำกัน2คนครับก็งานง่ายครับก็แค่เดี๋ยวจะมีให้คนอื่นมาจูบครับผมโอเคนะงงใหญ่
มันได้เหรอคะ
ได้ครับได้ตังค์เหมือนกันเดี๋ยวผมแบ่งครับโอเคต่อไปก็แค่รอลูกค้าใช่ไหมหนึ่งจูบ300เรามี2คนเลือกคนได้ด้วยบ้า
พี่2คนก็600แล้ว
โอ้โห
อิ่มอุ้ย
เฮ้ยมีคนมาแล้วเฮ้ยคุณ
เอียดครับ
สนใจไหมครับนี่ครับ
อะไรครับขายประกันเหรอ
ไม่ครับนี่ครับนี่ครับ
อะไรอะจูบ100 บาท เพื่ออะไรอะครับ
ก็คือนี่ครับมีน้องอยู่ครับผมจูบแค่300แค่จ่าย300 บาทก็จะได้จูบกับน้องครับผมสนใจไหมครับ
ถูกกฎหมายเหรอ
โอ้ยใครมันจะทำก็ได้ครับผมเอ้ยเอาเหอะสนใจไหม
แป๊บนึงนะผมขอเช็คตังค์ในกระเป๋าแป๊บ
2คนก็ได้นะครับเอากี่บาทก็ได้ครับผมมีทอนให้ครับ
โอเคก็ได้เอาสัก
เท่าไหร่ครับ
300แล้วกัน300
เอาคนไหนครับ
เอาสีฟ้า2รอบแล้วก็ สีดำ1รอบครับ
2รอบเอาถ้า2รอบก็600ครับ
อ้าวมันคนละ300เหรอ
คนละ300ครับ
เอา900แล้วกัน
900เอา900ใครเอาเลยครับเอาเงินมาครับเอาเงินมา
โอเคครับแป๊บนึงนะ
คุณมันจะได้จริงเหรอ
เร็ว
นี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณไปก่อนเลยคุณไปก่อนเลย
แล้วผมต้องทำยังไงอะครับ
ก็คุณอยากจูบอยากทำอะไรก็คุณก็ทำครับผมไม่ดูแล้วกัน
น้อง
พอแล้วเฮ้ยคนนึงไปโชกี้เร็วงานของเราโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่พาน้องมาทำงานอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมแบ่งเงินได้จริงๆเฮ้ยคนนี้ใหม่แกเดี๋ยวชวนให้ไปโชว์ไปนั่งเร็วโชว์แล้วคนเมื่อกี้เขาอยู่ไหนเฮ้ยคุณ
ครับ
นี่คุณอีกรอบนึงครับสนใจไหมครับแต่
โอ้อีกแล้วเหรอครับคุณ
ใช่ครับคุณสนใจไหมครับเฮ้ยคุณ
สนใจมากครับแต่ผมมีแค่แบงค์20อะคุณ
ไม่ได้คุณต้อง300เราเพิ่มราคา
โอ้ย300แล้วเหรอ
รอบนี้เป็นผู้หญิงเหรอครับ
สองคนครับ
โอ้น่าสนใจครับ
แป๊บนึงครับ
ผมขอด้วยครับ
ต่อแถวครับต่อแถวกันเองครับ
ได้ครับ
จ่ายเงินตรงนี้ครับจ่ายเงินตรงนี้ครับ
โอเคครับ
กี่คนกี่ร้อยก็ว่ามาคนละนะครับคนละ300นะครับโยนเงินมาเลยครับโยนเงินมาเลยแล้วพวกคุณใหม่รอบเหรอ
ครับพอดีเห็นมีมาใหม่ครับ
นี่ครับผม600เลยครับสองคนครับ
แล้วถ้าแบงค์พันนะครับ
เมียทิ้งครับ
แบงค์พันเอาแบงค์พันมีทอนครับผมแบงค์พันก็
ไม่แบงค์พันเลยครับ
1,000งั้น
พี่นนท์แถมให้เขาเลยแถมให้เขา
ถ้า1,000มันก็ต้องประมาณ1,000
17 รอบโอเคครับผม
ครับ ไม่ อย่าเพิ่งคุณอย่าเพิ่งนั่งมาต่อแถวกันก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงผมขอจัดการบัญชีแล้วพวกนี้แป๊บนึงครับคุณต่อแถวครับคุณ 1,000 ใช่ไหมมันไม่ลงตัวเพราะนั้น1,000ผมให้11รอบกันนะครับ
โอเคครับผม
คุณเท่าไหร่เมื่อกี้ให้เท่าไหร่
ให้300ครับ
300คนเดียวนะครับเอานะครับโอเคมาครับต่อแถวครับต่อแถวโอเคต่อแถวโคตรรวยเอาเลยครับเลือกได้เลยครับผม
ใจเย็นค่ะ
เฮ้ยคุณเฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
ต่อแถว
เอาผมคนแรกนะผมคนแรกผมจ่ายคนแรก
เดี๋ยวหยุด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 โอ้โหคุณ11รอบคุณนับ
ไม่คุณยัง2รอบอยู่เลย
คุณนับด้วยคุณนับด้วยป่ะคุณรอบที่1 3 4 5ไปถึง11ผมขอทีละคนนะพวกคุณอย่าเพิ่งพวกคุณมายืนตรงนี้เลยคุณ2คนมายืนเนี่ย
พี่นนท์ลูกค้ามา
แป๊บนึงโอ้ยไม่ไหวแล้วคุณมายืนนี่ คุณไปกี่รอบแล้วคุณ
ยังไม่ได้เลยครับ
คุณครับเลือกคนครับคุณอยู่นิ่งไปก่อนนะครับอยู่นิ่งเอาเลือกเลยครับเอาใครครับ
เอาคนเสื้อแดงก่อนนะครับ คนนู้นครับ น่ารักดีครับ
โฉ เร็วเอาเลยครับเอาเลย
มาครับมาครับ
โอเคครับหมดเลยนะครับหมดเลยใช่ไหม
อ๋อหมดเลยยังครับ
โอเคครับไปครับไปครับเชิญได้เลยครับไปเลยครับ
เอาของผม2คนนะ
เอาเรา2คนก็อีกคนนึงครับ
เอาผมเดินเข้าไปในน้องเดินเข้าไปเลยนะ
เดี๋ยวนะครับอ่ะ โอ้โหพอยังครับอุ้ย
โอเคครับโอเคพอแล้ว
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวไปหาตังค์เพิ่มก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกลับมาใหม่
เฮ้ยโชว์เอาตังค์มารวมดิเอาตังค์มาดิ
เฮ้ยคุณ
แป๊บนึงครับ
ของผมเหลือ20รอบครับ
เดี๋ยวคุณ20อะไรคุณมี11รอบคุณบอกคุณจูบไป2เหลือ9
เฮ้ยเร็วๆดีเราตั้งนานแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
เอาใคร1 2 3 4 5 6
คนนี้
7 8 9โอเคครับพออยู่แล้วเสาบ้านผมหายเอ้ยเสาล้างผมหายไปไหนเนี่ยครับ
ใครแทะเสา
หมดเลยนะครับหมดเลยนะเรียบร้อยครับ
ครับผม
ครับคนต่อไปครับกี่รอบครับคุณ1รอบใช่ไหม
รอบเดียวครับ
รอบเดียวใครครับใคร
คนหัวฟ้าหัวฟ้า
เอาเลยครับผมว้าผมทำเสียงให้
ครับ ไปก่อนครับไปก่อนครับ
โอเคครับคุณมาอีกแล้วรอ
จ้าผมติดใจบริการดี
กี่บาทครับ
1,000แล้วกันอ่ะ
1,000มันไม่ลงต้องทอนครับทอน100นะ
ไม่เป็นไรงั้น 3,000 ไปเลย
เฮ้ย 3,000 3 30เป็น3 10รอบครับเฮ้ยกี่บาทเฮ้ยเท่าไหร่วะ เฮ้ยเหมือนผมนับเฮ้ยว้าเหมือนนับเหมือนคิดเลขผิดไปคนเมื่อกี้ที่มันจูบไป11รอบอะ9รอบ9รอบมันให้1,000มันต้องได้แค่4รอบเว้ยเมื่อกี้บอก11รอบ
โอ้ยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณครับ1,000ใช่ไหมครับเอ้ยเมื่อกี้คุณให้เท่าไหร่ 3,000
3,000 3,000
3,000 3,000คือกี่รอบวะ
10รอบ
10รอบพี่
10รอบโอเคครับมา10รอบ10รอบเอาเลือกเลยครับผมคนละ5โอเคครับ
เอาคุณได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อ่ะงั้นตรงนั้นอ่ะหัวเขียวตรงนั้นได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ผมไม่ได้ไปนี่
เอาโชว์เร็ว
โชว์ไปดิ
ไปดิ
นพี่
ไปเงิน
เขาหน้าขนลุก
คุณหัวขาวสนใจเปล่า
เอาสนใจครับผมเพิ่งไปกดเงินมาเนี่ย
โอ้ผม
เอ้ยคุณผมขอผมกดเงินมาแล้วเนี่ย
เอามาเลยครับเอามาเลยครับ
นี่ผม10,000เลย
โอ้
โอเคครับ
ผมขอคนเสื้อแดงครับ10,000เลย
โอเคครับ
พอละ
ไปเริ่มได้เลยครับคุณเอ้า แล้วคุณไม่จูบอ่ะ
เอาเหรอไปไปไปพี่ปล่อยไปไปไป
เอาเลยครับ
กี่รอบครับเนี่ย10,000
10,000อ่ะผม
ให้40รอบเลย
40เลยครับ
โอเคครับมาครับมาครับ
ไปดีกว่าไปแล้ว ไปเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจะหนีไปไหนวันนี้ก่อนยังไม่ครบเลยวันนี้ก่อน
โอเค
โอ้ยต้อง10,000เลยนะ
ไม่
ได้มา
ไปจูบอีกคนนึงนู่นไปอีกคนนึง
ก็คุณน่ารัก
ไม่
โอเคเฮ้ยโอ้โหติดใจมาก มืดเลยเนี่ยทำงานจนมืดเลยรายได้อย่างดี
โชว์อะ
โชว์กับจูบสยังโชว์เฮ้ยโชว์
เฮ้ยโชว์อะไรนะเฮ้ย
อะไร
เหนื่อยมากเลยพี่
โอเคมาโอเคครับขอบคุณมากครับที่มาทำงานวันนี้เดี๋ยวผมให้ตังค์ครับอ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวผมให้เองมาเดี๋ยวผมให้เอง
ไม่เอา
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งๆไหม
เดี๋ยวสรุปรายได้ก่อนนะครับวันนี้รายได้มา 10,000 เป็นไหม 14,000 รายได้มาเป็นไหม 14,000 14,000 กับอีก 2,000 รายได้มา 16,000 บาท
โอ้โห
เดี๋ยวให้ค่าตัวน้องก่อนเอาไปน้อง
น้องขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเต็มใจไหมพรุ่งนี้ก็มาทำต่อได้นะครับ
น้องว่าน้องไม่มาซะดีกว่านะ
โอเคไม่ต้องมาเลยครับผมว่าอย่ามาเลยครับงานมันไม่ค่อย
อย่ามาเลยอย่ามาเลยน่ากลัวมาก
16,000
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว 16,000โชว์โคตรคุ้มมา
พี่ผมว่าผมเป็นโควิดแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอก
เขาคนเมื่อกี้คนที่จ่าย10,000อ่ะเขาไอใส่หน้า
มาเก็บร้านเก็บร้านเก็บร้าน
ไม่เก็บไว้นี่
เดี๋ยวตรวจโควิดด้วยนะเว้ยโชว์โอเคนะโอเค
รวยผมบอกแล้วรวย
เฮ้ยรวยจริง
รวยบ้าอะไรพี่
ธุรกิจ
ไม่แรง
ไปนอนดีกว่าไปนอนดีกว่า
ล้างหน้าด้วยพี่ผมต้องล้างหน้า
ผมไม่ขอนอนกับโชว์ด้วยพี่
โอ้ยแต่งานเมื่อวานคือแบบรวยจริงๆ 16,000
จริงพี่ผมบอกแล้วธุรกิจแม่งร่ำรวย
เก็บเงินไว้นี่แหละเฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะเสียงโชว์นี่หรือใครไออะไรอ่ะ
อะไรโชว์ไปเลยน้อง
ตรวจโควิดพี่ผมตรวจโควิด
เอาเฮ้ย
ตรวจโควิดอ๋อป่ะอ๋อจูบปุ๊บป่ะคือต้องตรวจโควิดเลยต้องตรวจ
แป๊บนึงนะพี่พี่
อะไร
2 ขีด
2 ขีด
หาย
พี่ขอแตะพี่หน่อย
เดี๋ยวไม่ดูเลยโชว์คุ้มนะ 16,000 กับติดโควิดแป๊บเดียวก็หายเลยเว้ย
พี่แล้วถ้าผมตายล่ะ
โอ้ยมันไม่ตายหรอกมันเป็นแป๊บเดียวก็หายคุ้มไหมเฮ้ยคุ้ม ว้า
ตรงไหนวะพี่ขอแตะหน่อย
โควิด เอ้ยอย่ามายุ่งเว้ย
ไว้ วิ่งเลยจับกันสนุกกันเปล่า